สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นวิดีโอหัวเรื่องสิ่งที่ควรทำก่อนอายุ 30 นะฮะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ ผมเคยอัดวิดีโอไว้ตัวหนึ่งเนาะสัก 2-3 วันที่แล้วเนาะเป็นหัวข้อสิ่งที่ควรทำก่อนอายุ 40 ใช่ไหม แต่ผมว่าบางที 40 มันก็ไกลเกินไป คือ 20-40 เนี่ยมีอะไรผ่านไปตั้งเยอะตั้งแยะถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 20-30 เนี่ยสัก 10 ปีเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ เป็นจุดวัดใจของคนที่เพิ่งเรียนจบแล้วกำลังอยากจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราจะมาโฟกัสเรื่องนี้กันครับว่า ตั้งแต่เรียนจบเนี่ยอายุ 22 จนถึงอายุ 30 เนี่ยเราควรจะรู้เรื่องอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกนะครับ เรียนจบมาแล้วเนี่ยควรจะทำธุรกิจให้เยอะที่สุด และใช้เงินให้น้อยที่สุด คือคุณฟังไม่ผิด เราไม่จำเป็นต้องทำกำไรได้มากที่สุดก็ได้ ขอให้ใช้เงินทุนให้น้อยที่สุด แต่ทำธุรกิจให้ได้เยอะที่สุด คือเราต้องได้เนื้องานให้เยอะ ลองทำให้ได้ครบทั้งระบบ รู้ว่าแต่ละระบบเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเนี่ยลูปของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่คือหัวใจของการเติบโต คือตำราในบทเรียนเนี่ยสิ่งที่เราเรียนมาจากมหาวิทยาลัย มันจะไม่มีทางตรงกับชีวิตจริงอย่างเด็ดขาด ดังนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าเราเรียนมหาวิทยาลัยมาเราเรียนเก่งนะ3จุดกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมาทำงานจริงๆน่าจะทำได้ คือเราต้องเข้าใจว่าไอ้ตัว life cycle หรือตัว on process ทั้งหมดของมันเนี่ยมันแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือต้องเรียนรู้ในทุกองค์ประกอบ ในทุกฟันเฟืองตั้งแต่จุดเริ่มต้นใช่ป่ะยกของแบกของทำความสะอาด ยันตั้งแต่บัญชีไฟแนนซ์จนถึงการตลาด เราถึงจะรู้ว่าอ๋อแต่ละ process มันมี 1 2 3 4 5 อย่างนี้ เราจำเป็นต้องเรียนให้ครบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันก็จะเหมือนติ๊กจิ๊กซอว์จำนวน 500 อันที่แบบต้องค่อยๆต่อให้มันประกอบกันให้ครบอะชีวิตอายุ 22-30 อะจะเป็นอย่างนั้นนะฉะนั้นหัวใจของธุรกิจก่อนอายุ 30 คือเจ๊งไม่เป็นไร แต่ประสบการณ์ที่ได้ต้องตรงกับสายงานตรงนี้สำคัญมาก คือ ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บประสบการณ์ซีซัวนะแบบอะไรมาเราก็เก็บหมดอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะต้องเก็บประสบการณ์ที่ตรงกับสายงานเท่านั้น คือเราต้องคิดว่าในอนาคตอะเราอยากที่จะทำอะไร อะไรที่คิดว่าแบบเป็นเมกะเทรนคือสิ่งที่จะต้องมีในอนาคตแน่ๆนั่นแหละเราก็เรียนรู้สิ่งนั้นไม่ใช่ว่าเรียนรู้โดดข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีทีนึงมาเรียนรู้เรื่องการศึกษาครั้งนึงมาเรียนรู้ท่องเที่ยวคือ ธุรกิจมันมีตั้ง30หมวดหมู่เนาะ ขืนไปเรียนรู้ทุกหมวดหมู่เนี่ยมันไม่ไหวดังนั้นเนี่ยเจาะเฉพาะเจาะจงในสายที่เราคิดว่ามีความจำเป็นอนาคตมันยังอยู่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็ลุยไปเลยเอาให้เต็มที่เจ๊งไม่เป็นไรแต่ขอให้รู้สายที่เราคิดว่ามีอนาคตก็โอเคนะครับ ดังนั้นหัวใจของการทำธุรกิจคือการเอาตัวรอดฮะ 22-30 เนี่ยขออย่าให้ติดหนี้ก็โอเคละสำหรับผมถือว่าใช้ได้ละเพราะคนเราเนี่ย จริงอยู่ว่าอาจารย์จะให้ผมเอา8ปีนี้ทิ้งไปเลยเหรออาจารย์แบบหาเงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่เสียดายเวลาหรอครับ คุณต้องเข้าใจว่าคนเราเมื่อทำธุรกิจถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวการเติบโตมันจะขึ้นลิฟต์เองคำว่าขึ้นลิฟต์คือเวลามันโตมันโตแบบพลุกพล่านเลยฮะโตแบบปึ้งแล้วขึ้นเลย เวลามันโตนะมันโตแบบนั้นเลยแต่ก่อนที่มันจะโตเนี่ยมันจะ settle down แบบยากมากอะช้ามากคุณเคยดูหุ้นเวลามันจะเป็นขาขึ้นปะมันจะต้องสะสมพลังอะหุ้นเวลามันจะเป็นขาขึ้นมันจะต้อง sideway ก่อน sideway ยาวๆยาวๆคือบางครั้งอะสะสมพลังมาเป็นปีอะขึ้นแค่เดือนเดียวเหมือนกันชีวิตคนเหมือนกันสะสมพลังมา9ปีขึ้นแค่ปีเดียวแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เรากลายเป็นเศรษฐีแล้วก็เกษียณได้แล้วฮะ ฉะนั้นเนี่ยในช่วงวัยรุ่นเนี่ยเป็นช่วงที่เรายังร่างกายแข็งแรงจิตใจเข้มแข็งทนรับสภาพทนรับความผิดหวังได้เยอะก็บู๊เข้าไปเพียงแต่ข้อหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเราผิดพลาดได้นะ แต่เราห้ามผิดพลาดเรื่องเดิมเป็นครั้งที่สองนะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเจ็บแล้วจำคือคนนะเจ็บแล้วไม่ทนคืออะไรก็ว่ากันไปใช่ปะ ก็อันนี้ก็คือ สิ่งที่อยากจะย้ำแต่สิ่งที่อยากจะเตือนคือ เรียนจบมาเนี่ยอย่าเพิ่งอยากรีบรวยอยากรีบเกษียณภายใน 2-3 ปีเป็นไปได้ยากมากอาจารย์เคยเห็นคนที่แบบจบอายุ22อายุ25เกษียณแล้วมีไหมมี100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าจะเห็นในโฆษณาก็มีบ้างนะแต่เจอตัวจริงๆก็ยังไม่เคยเจอนะ ก็อาจจะแบบ มีที่เขาพูดกับเราแต่ในความเป็นจริงหลังบ้านเราก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีใช่ไหมแต่จะบอกว่าผมเขียนในบทความว่าแบบ 10% เนาะที่แบบเป็นไปได้ว่าแบบ 2-3 ปีแล้วเกษียณแต่จริงๆผมว่าตัวเลขจริงๆอ่ะผมว่า 0.1% ก็นับว่าเยอะแล้วแต่ผมก็เขียนเผื่อๆไว้ <laughs> เผื่อใครทำได้ไงเดี๋ยวจะแป๊กอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้สิเราก็ไม่เคยเจอใครทำได้เนอะรอบๆตัวแต่ในแบบUniverse อื่นเขาอาจจะทำได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะในโลกขายของออนไลน์เราก็ไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมีบททดสอบอะไรแบบเยอะแยะนะสำหรับเด็กที่จบใหม่เราอาจจะคิดว่าแบบเด็กจบใหม่ยุคนี้มันลำบากจานแบบข้าวของก็แพงบ้านก็แพงสมัย 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นโครงการหมู่บ้านโครงการนึงเนี่ยราคาแบบ 6-7 ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็หรูหราแล้วเนาะเดี๋ยวนี้โครงการหมู่บ้านหนึ่ง 30-40 ล้านผมจะไปหาเงินมาซื้อหมู่บ้านอย่างนี้ได้ยังไงอาจารย์คือเข้าใจผมก็ผ่านช่วงนั้นมาก่อนช่วงที่เรายังไม่ได้มีความสามารถมากขนาดนั้นยังทำเงินได้เป็นหลักหมื่นต่อเดือนแต่ก็อยากจะไขว่คว้าหาโอกาสซื้อบ้านหลังนึงเป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เคยผ่านมาก่อน ของพวกนี้มันทรมานผมรู้มันทรมานมันเข้มข้นมันจำเป็นต้องแบบเป็นบททดสอบเป็นดวงชะตาที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้แต่ถ้าเราพิสูจน์ตัวเองว่าเราเจ๋งพอเราอดทนได้มากพอ เราเป็นเด็กนะเราเรียนรู้ได้เร็วหัวเราดีกว่าคนเป็นผู้ใหญ่ โอกาสเราก็คืออายุนี่แหละกับเวลาที่เราเหลือเฟือถูกป่ะแล้วก็ความกล้าที่คนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย ไม่มีจะให้ผมอายุ40เนี่ยแล้วมาดัดดาดทำแบบทำบ้าๆหรือทำธุรกิจแบบบ้าคลั่งเนี่ยผมก็ทำไม่ได้แล้วนะคือมันเหมือนกับยิ่งแก่แล้วยิ่งช้าลงอ่ะอันนี้เป็นความจริงคนที่อายุอย่าง40อย่างพวกผมอ่ะก็ต้องใช้ความเก๋าใช้ประสบการณ์ใช้ connection เป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าผมยังจำได้ว่าตอนที่ผมเพิ่งเรียนจบอ่ะผมก็บู๊ล้างผลาญเหมือนกันถูกปะคือมันเป็นข้อดีอ่ะข้อดีคือแบบมันต้องอึดถึกทนอ่ะให้สมกับเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเรียนรู้อนาคตของโลกใบนี้ให้ได้อนาคตของโลกใบนี้มันก็คือการตลาดออนไลน์นี่แหละมันเป็นการตลาดยุคใหม่ไงใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องบิตคอยน์เป็นเรื่องอสังหาเป็นเรื่อง AI เป็นเรื่องงานบริการเนี่ยเป็นเรื่องนวัตกรรมพวกนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเราอาจจะคิดว่าโหมันยังอีกไกลอาจารย์กว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันใกล้นิดเดียวนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเร็วกว่าที่เราคิดเยอะมากเพราะว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตมันมหาศาลถูกปะเทคโนโลยีมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเดินเร็วขึ้นค่อนข้างเยอะอะเราเคยได้ยินใช่ไหมว่า ถ้าเกิดว่าเราให้คนที่แบบ เกิดในยุคแบบอโยธยาเนี่ยมาเกิดในยุคนี้เราอาจจะช็อกคนคนนั้นอาจจะช็อกตายไปเลยก็ได้เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากอะแต่ถ้าให้คนที่แบบเกิดในยุคอโยธยาเนี่ยแล้วไปอยู่ในยุคต่อจากนั้นอีกสัก100 ปีเนี่ย ยุคเริ่มรัชกาลที่1อ่ะเขาก็ยังอยู่ของเขาได้สบายๆนะก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคือเพราะว่าเลือกให้คนเกิดในยุครัตนโกสินทร์มาอยู่ในยุคอยุธยาเนี่ยเขาก็อยู่ได้ถูกปะเพราะว่ามันก็ยังมีวัฒนธรรมที่ไม่แตกต่างกันมากแต่ถ้าคือยุคนี้มันเดินเร็วจริงๆมันเดินเร็วถึงขนาดว่าถ้าวันนี้เราไม่สนใจเทคโนโลยีอ่ะอีก20ปีเราอาจจะ กลายเป็นคนตกเทรนไปเลยแบบ 100% จริงๆก็ได้นะ ฉะนั้น เราสรุปให้อย่างนี้ฮะเด็กยุคใหม่เนี่ยเด็กทุกคนที่เพิ่งเรียนจบมาเนี่ย เราควรจะศึกษาหาความรู้ประมาณ 20% และพอศึกษาได้แก่นในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเรารีบลงมือทำให้เร็วที่สุด การลงมือทำเนี่ยมีความสำคัญ 80% เสมอเราถึงชอบพูดว่าความรู้ที่แท้จริงจะอยู่ในสนามรบเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องลงไปไขว่คว้า ถึงจะลำบากเพียงใดแต่ขอให้มีศรัทธาในตัวเรายังไงเราต้องผ่านมันไปได้แน่นอนครับผมเป็นกำลังใจให้สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ได้นะหรือจะสอบถามเรื่องอะไรก็ inbox หรือ LINE แอดมาถามได้เช่นกันนะฮะยินดีตอบทุกคำถามส่วนใครที่สนใจจะเรียนคอร์ส4วันซึ่งเป็นคอร์สหลักของทาง The Bit ก็ยินดีที่จะ รับสมัครในตอนนี้นะครับเราก็จะสอนทุกอย่างเลยคือกางโน้ตบุ๊กมาแล้วลุยไปพร้อมกันทั้ง Facebook Ad Google Ad SEO การหาสินค้า คือเริ่มได้ตั้งแต่ยังไม่มีองค์ความรู้ใดๆ เราจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนถึงเก่งระดับแบบยิงแอดระดับมืออาชีพเลยฮะ ใช้เวลาเรียนกัน 4 วันเต็มๆนะฮะ 4 วันเต็มๆ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ คือยังไม่ได้เรียนก็ถามได้ ทุกอย่างถามได้หมด แล้วก็สามารถที่จะมีวิดีโอย้อนหลังให้ แล้วก็เรียนซ้ำได้ด้วยนะครับ ปีนี้เรียนกันแบบออนไลน์ไปก่อน เพราะมีโควิดเนาะ แต่ปีหน้าเนี่ยเราจะสอนที่สถาบัน ก็อย่างนี้ก็ได้ ก็คือปีนี้เรียนออนไลน์ แล้วปีหน้าเราก็มาเรียนซ้ำที่สถาบันก็ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขในชีวิตมากๆ ผมอาจารย์ตีลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ขอบคุณครับ